นะครับ ครับ ก็แนะนำตัวนะครับ ก็ผมก็ชื่อโต้งนะครับ ผมก็มาร่วมกับค่ายนี้นะครับ ก็ นานพอสมควรแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ปี52 52นะครับมะเช่นจะสอนว่า คุณจะต้องมีความอดทนกตัญญูซื่อสัตย์มีคุณธรรมเป็นคนดีใช่ไหมครับ รูปแบบกิจกรรมในค่ายธรรมะก็จะสอนแบบนี้ให้เป็นคนดีนะ เป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีของประเทศชาติ มีความกตัญญูต่อพ่อแม่นะครับ มีความขยันซื่อสัตย์แต่ถามว่า สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นได้ไหมนะครับ ซึ่งการสอนแบบนี้เนี่ยมันทำให้เด็กเนี่ยจับหลักไม่ได้ใช่ไหมฮะแล้วมันเป็นการสอนที่แบบว่าเรื่องของภายนอกตัวนะครับ อย่างคุณสันติ ผมคุยคุณสันติเมื่อวานเนี่ยท่านก็บอกท่านก็ยกตัวอย่างว่า ถ้าสมมุติว่านำเด็กที่แบบพฤติกรรมไม่ดีครับ เด็กเร็วๆเนี่ยมาแล้วก็เด็กที่ดีจริงๆเนี่ยมาคู่กัน แล้วให้ทั้งสองคนเนี่ยทำข้อสอบว่าการเป็นคนดีต้องเป็นอย่างไรนะครับ ต้องมีความกตัญญูมีความซื่อสัตย์อดทนมีคุณธรรม เด็กเลวก็ตอบได้เหมือนกันใช่ไหมฮะทำคะแนนได้ดีเหมือนกัน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดจากภายในนะครับ มันเป็นสิ่งที่อยู่นอกตัว ซึ่งค่ายคุณธรรมที่ผ่านมาเนี่ยมีการปลูกฝังเฉพาะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ย เด็กนะครับ เด็กและเยาวชนเนี่ยคือวัยที่ต้องการหาคำตอบ แล้วก็ต้องมีเหตุมีผลนะครับ ซึ่งการรูปแบบค่ายคุณธรรมที่ผ่านมาแบบนั้นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังกันทุกวันนะครับ ได้ยินผ่านทุกสื่อ แต่ถามว่าทำได้จริงไหมยากมากนะครับทำได้จริงไหมยากมาก มันเป็นเพียงแค่คำพูดหนึ่ง แต่รูปแบบค่ายนะครับ รูปแบบค่ายที่ทาง ป้าๆครับได้จัดกันมานะครับ ค่ายเรียนรู้กายใจนี้เป็นค่ายที่ออกมาจากภายใน นะครับ ซึ่งจะสังเกตนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ค่ายกันไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าในค่ายจะไม่ได้พูดถึงการเป็นคนดีเลยนะฮะไม่ได้พูดถึงการเป็นคนซื่อสัตย์อดทนอะไรเลย แต่เขาเพียงแค่สอนให้มีความรู้สึกตัว มีสติในการดำเนินชีวิตนะครับ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดสำคัญ เพราะว่าเมื่อสอนให้เด็กเนี่ยเพียงแค่มีสตินะฮะคุณทำอะไรคุณรู้สึกตัวขณะกายคุณเคลื่อนไหวคุณรู้สึกตัว ใจคุณเผลอเอาไปคิด ก็รู้สึกตัวว่าใจเผลอไปคิดณจุดนี้เองครับ จึงทำให้เกิดขึ้นจากภายในจิตใจของเขา เมื่อเด็กรู้ตรงนี้เหมือนกับจับหลักได้ อ๋อ เราเพียงแค่รู้สึกตัวนะครับ เหมือนกับจับหลักในการปฏิบัติได้ จับหลักในการที่จะประพฤติตัวในค่ายได้ ซึ่งเมื่อทำตรงนี้ได้เนี่ย มันเหมือนกับเกิดจากภายใน แล้วสิ่งทั้งหลายนะครับ ที่พวก พวกท่านอาจารย์กำลังพูดเนี่ยมันก็จะตามมาทั้งการเป็นคนดีมีคุณธรรมซื่อสัตย์กตัญญูความอดทนต่างๆเนี่ยมันก็ตามมาหลังจากที่พวกเพื่อนๆเด็กๆเยาวชนเนี่ยเรียนรู้จากภายในจิตใจได้แล้วนะครับ อย่างเช่นคำว่ากตัญญูนะครับ เมื่อเด็กๆเนี่ยมีความรู้สึกตัวมีสตินะครับ ซึ่งอย่างเช่นอยู่บ้านเนี่ยทุกครั้งนะครับ ลูกบางคนก็จะก้าวร้าวกับพ่อแม่นะครับ พูดวาจาที่ไม่สุภาพนะครับ แม่พูดอะไรมาเราก็จะเถียงไปหรือแบบด่ากลับไป แต่พอเด็กได้ฝึกเรียนรู้กายใจนะครับ เขาก็จะมีความรู้สึกตัว ขณะที่เขากำลังจะพูดด่าหรือพูดว่าพ่อแม่กลับไปเนี่ย ถ้าเขาดูใจเป็นรู้สึกตัวเป็น เขาก็จะเห็นใจที่เผลอออกไปอ๋อ
ไอ้นั่นออกไหม กด ESC ออกไหม
ตอนนี้เผลอไปโกรธ นะครับ หรือว่าเผลอไปไม่พอใจกับพ่อแม่
กด ESC
เมื่อเขารู้สึกตัวความเผลอตรงนั้นเนี่ย
แต่มันกระพริบเป็นช่วงๆตอนนี้กระพริบกว่า
นะครับ มันก็จะกลับมารู้สึกตัวอยู่กับตัวเอง จึงทำให้ไม่แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวออกไป
มันก็ออกทั้งหมดนะ
นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างเช่น
กระพริบหมดเลยนะ
การในเรื่องของพูดโกหกนะครับ
ยังกระพริบอยู่
พูดที่ไม่ถูกต้องแบบนี้
แต่ไฟล์นั้นยังอยู่
แต่ถ้าหากเขารู้สึกตัวได้นะครับรู้สึกว่าตอนนี้ใจกำลังเผลอไปนะกำลังแบบคิดพูดโกหกแบบนี้
อะไรนะ
มันก็จะกลับมาอยู่กับตัวเอง
อ๋อ
แล้วก็จะไม่พูดโกหกออกไปนะครับ
แสดงว่ายัง
ซึ่งหลายๆอย่างเกือบทุกอย่างนะครับที่กล่าวมาทั้งกตัญญูนะครับซื่อสัตย์อดทนทุกอย่างเนี่ย
อยู่ แต่ไม่รู้ไฟ ไม่รู้ไฟไหน
ถ้าเราฝึกตรงนี้ได้สิ่งเหล่านี้มันจะตามมานะครับ แล้วก็ได้ผลในระยะยาว ตลอดชีวิตที่เขาได้มีชีวิตอยู่นะครับ ถ้าเขาสามารถเรียนรู้ที่จะเข้าใจวิธีการตรงนี้ได้นะครับ ชีวิตที่เหลืออยู่นะครับ ก็จะเป็นชีวิตที่มีค่าเป็นชีวิตที่มีสติในการดำเนินชีวิตนะครับผม ซึ่งรูปแบบกิจกรรมในค่ายนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมอย่างที่ป้าได้พูดนะครับ เป็นกิจกรรมที่ยึดพฤติกรรมเด็กเป็นหลักนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะถ่ายทอดความรู้ถ่ายทอดวิธีการให้กับเด็ก เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าเด็กชอบอะไรนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าเด็กๆอย่างผมด้วยนะครับ เพื่อนๆเยาวชนเนี่ยชอบ การเคลื่อนไหวชอบการแสดงออกใช่ไหมครับ ชอบการละครชอบเล่นเกมชอบกิจกรรม ไม่ชอบนั่งนิ่งๆ ไม่ชอบมานั่งฟังพระเทศน์ไม่ชอบมานั่งสมาธินานๆ ไม่ชอบมานั่งสวดมนต์ไม่ชอบมาถูกบังคับ ไม่ชอบมาอดอาหาร ไม่ชอบมาตื่นตีห้าตีสี่ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้ต้องยอมรับว่าเด็กชอบอะไร แล้วเมื่อเรารู้ว่าเด็กเนี่ยชอบเกม ชอบกิจกรรม ชอบการเคลื่อนไหว ชอบการแสดงออกนะครับ เราก็หาหลักซึ่งหลักที่หลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโชเนี่ยท่านได้ สั่งสอนไว้นะครับ ก็คือง่ายๆ เพียงแค่มีความรู้สึกตัวกับการเคลื่อนไหว ซึ่งมันตรงกับรูปแบบที่เด็กชอบพอดี เด็กชอบกิจกรรมใช่ไหมชอบเกมใช่ไหมนะครับ เราก็เอากิจกรรมนั้นมาไว้ในค่ายเลย เป็นกิจกรรมที่จะมาให้เด็กได้เรียนรู้ เพียงแต่เราใส่หลักเพิ่มไปว่า ขณะคุณเล่นเกมเนี่ยให้คุณรู้สึกตัวนะแค่นั้นแหละ ขณะที่เล่นเกมอยู่กำลังเคลื่อนไหว เพียงแค่ให้ดูที่ใจของเราดูที่กายของเราว่า ขณะนั้นกายรู้สึกอย่างไร เห็นกายที่มีการเคลื่อนไหวขณะเล่นเกม ใจที่มีการเปลี่ยนแปลง ก่อนจะเล่นเกมรู้สึกเฉยๆอ้อรู้ว่าตอนนี้ใจเฉยๆ พอเล่นเกมไปแล้วรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกสนุก รู้สึกชอบ เริ่มเห็นใจที่มีการเปลี่ยนแปลง เอ๊ะตอนแรกรู้สึกเฉยๆ เริ่มมาสนุก แต่พอเลิกเล่นเกมปุ๊บ เริ่มรู้สึกเฉยๆอีกแล้ว บางคนก็รู้สึกเบื่อ ก็ให้ตามดูไปเรื่อยๆ เห็นใจที่มีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง ซึ่งตรงนี้เป็นการจุดประกายให้เด็กๆเนี่ย เกิดคำว่าอ๋อขึ้นมาเลยว่า การศึกษาธรรมะการปฏิบัติธรรมมันง่ายแค่นี้หรอ ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นให้เด็กเนี่ยอยากจะฝึกต่อ เพราะเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมการฝึกมันง่ายขนาดนี้ เพียงแค่ตามรู้ไปเรื่อยๆ รู้ใจที่มีการเปลี่ยนแปลง เห็นใจที่มีการเคลื่อนไหวไป เห็นกายที่มีการเคลื่อนไหวไป เพียงเท่านี้หรอที่ทำให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจนะครับ จึงทำให้เกิด เพื่อนๆหลายคนนะครับ เกิดข้อสงสัยแล้วอยากจะฝึกต่อฝึกต่อจนเข้าใจนะครับ เข้าใจและมีการ บอกต่อเพื่อนๆไปเรื่อย ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนที่มาเข้าค่ายซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วก็ฝึกปฏิบัติ และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายคนมากนะครับ หลายคนมากทุกที่ที่มีการไปจัดค่ายก็จะมีเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ เยอะมากนะครับ ครับผม ครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดนะครับ ผมอย่างที่ยกตัวอย่างไปข้างต้นนะครับ ก็อย่างเช่นกับพ่อกับแม่นะครับ เมื่อก่อนเนี้ยต้องยอมรับนะครับ ด้วยความละอายเลยว่า ผมนี่เป็นคนที่ อกตัญญูก็ว่าได้นะ แบบยังไงครับทุกคนแหละครับ เวลาพ่อแม่สั่งสอนอะไรเราก็ธรรมดาของเด็กวัยรุ่นที่จะเถียงกลับไปอย่างทันทีเลยนะครับ บางทีก็แสดงพฤติกรรมที่ก้าวร้าวนะครับ ผมหรือว่ากระทืบเท้าใส่อย่างเงี้ยครับ หรือว่าไม่พอใจบางทีก็วิ่งหนีออกจากบ้านไปเลย ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ผมแล้วก็เพื่อนๆหลายคนคาดว่าเป็นอยู่นะครับ กับเด็กวัยรุ่น แต่พอเราได้มาฝึกได้มาปฏิบัติได้มาฝึกตามรู้ทันใจตัวเองนะครับ ตอนนั้นเนี่ยอย่างเช่นผมก็ กำลังโกรธพ่อแม่อยู่โดนพ่อแม่ด่าเงี้ยเราก็รู้สึกตัวว่า อ๋อตอนนี้ใจเราเผลอไปโกรธละแค่รู้ธรรมดารู้สบายๆความโกรธมันก็จะหายไป นะครับ เราก็จะไม่แสดงพฤติกรรมที่ไม่ก้าวร้าวออกมานะครับ
คือ
ซึ่งหลายๆอย่างนะครับหลายๆพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ไป กด ทีไปต่อสาย
ที่เกิดจากเพราะเรามีความรู้สึกตัว
กด ขึ้นไปก่อน
ครับ ทั้งความเห็นแก่ตัวทั้งอารมณ์ที่มีความอารมณ์ร้อนนะครับคนเป็นคนใจร้อนนะครับ
ถ้าไป กดสองครั้งครั้งนึง สองครั้งติดก็ได้
ก็ถ้าเรารู้สึกตัวนะครับเราผมรู้สึกตัวรู้ว่าอ๋อตอนนี้ใจเราเผลอออกไปนะครับ มันก็จะค่อยๆหายไปโดยที่เราไม่ต้องไปบังคับมัน หรือว่าไปฝืนมันนะครับ ในเรื่องของการขยายผลต่อนะครับ ผมก็ นำไป ขยายผลต่อทั้งในโรงเรียนนะครับ ก็มีทั้งในรูปแบบของจัดตั้งชมรมนะครับ สุขกายสบายจิตในโรงเรียนที่มีการนำวิธีการนี้นะครับ ไปขยายผลต่อเพื่อนๆนะครับ รวมถึงการจัดค่ายคุณธรรมนะครับ ที่มีการรวมตัวกันของเด็กๆนะครับ แล้วก็ไปเสนอต่อผู้บริหารโรงเรียนแล้วขอจัดค่ายโดยที่เด็กๆก็มาดูแลค่ายกันนะครับ มาเป็นวิทยากรมาเป็นพี่เลี้ยงกันนะครับ ซึ่งในค่ายเนี่ยก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เพราะมีเพื่อนๆนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงไป ในทางที่ดีขึ้นหลายคนนะครับ ทุกคนก็ดำเนินชีวิตอย่างมีสติรู้สึกตัว แล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะอนุโมทนากับโต้งนะ ตอนนี้อยู่ขึ้นม.5 ค่ะขึ้นม.5 แล้วก็ตอนนี้เป็นอะไรเยาวชนนะลูกป้าเรียกไม่ถูกสักทีหนึ่ง ประธานสภาเด็กและเยาวชนเขามีความสามารถมีทักษะหลายอย่าง